กลับไปเรื่องที่หกเรื่องภิกษุชาวเมืองปาฐา วินยูชนอยู่ใกล้ชิดกับบัณฑิตแม้เพียงครู่เดียว ก็รู้ถึงคุณธรรมได้ฉับพลัน เหมือนลิ้นเพียงได้สัมผัสแกงก็รู้รสได้ทันที อันนี้เป็นเรื่องของภิกษุ ชาวเมือง ปาฐา สามสิบเรียกว่า สหายภัททวัคคีสามสิบคน ทั้งสามสิบเนี่ยตอนที่พระพุทธเจ้า เสด็จกลับจาก จากเมืองพาราณสีที่ทรงแสดงปฐมเทศนาแล้วประทับอยู่สามเดือนน่ะ ตอนขากลับจะมาโปรดชฎิลสามพี่น้อง ระหว่างทางทรงแวะไร่ฝ้าย ตอนแวะไร่ฝ้ายเจอใคร สามสิบคนนี่แหละ กำลังตามหาหญิงอยู่ เขาก็ถามผู้เจ้าใช่ไหม เห็นหญิง หรือเปล่า ผู้เจ้าตรัสว่าอะไร เธอแสวงหาตนหรือแสวงหาหญิงประเสริฐกว่า เขาตอบว่าอะไร แสวงหาตนประเสริฐกว่า อย่างนี้มาเถิดตถาคตจะแสดงธรรมผู้เจ้าก็ตรัส อนุปุพพกถาและก็อริยสัจสี่ทั้งสามสิบคนถึงโลกุตระแต่ไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขอบวชผู้เจ้าทรงประทานการบวชเขาก็ไปปฏิบัติธรรมต่อที่เมืองปาวา ต่อมามาเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่ไปปฏิบัติเนี่ยไม่มีใครถึงอรหันต์เลย พอมาเฝ้าพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งได้สำเร็จอรหันต์ทั้งสามสิบ พร้อมกัน อย่างนี้เรียกว่า หลุดพ้นใช่ไหมตอนที่มาเจอกับบัณฑิต บัณฑิตคือใคร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงโลกุตระครั้งแรกตอนเจอผู้เจ้าครั้งแรก และถึงครั้งสุดท้ายก็ตอนมาเจอผู้เจ้าครั้งที่สอง นี่คือมาเจอบัณฑิตแล้วได้ตรัสรู้ตอนที่ไป ปฏิบัติเอง แม้ท่านเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแต่ไม่มีใครถึงอรหันต์เลย ต้องมาเจอผู้เจ้าเท่านั้นถึงจะหลุดพ้น คนแบบนี้มี แต่บางคนฟังธรรมะแล้วไป ปฏิบัติแล้วหลุดพ้น ตอนที่มาเจอผู้เจ้าก็มีนะไม่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ทุกคนไป อย่างนี้เรียกว่า จะหลุดพ้น ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้า บางคนก็อธิษฐานอย่างนี้ไว้นะ ว่าเมื่อใดจะเห็นไหมพระเจ้าเสด็จอุบัติขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยอยู่ต่อหน้าเลย ฟังธรรมะเลยหลุดพ้นเลยดีไหม แล้วถ้าไม่อยู่ต่อหน้า แล้วเกิดพระเจ้าส่งสาวกไปอ่ะแล้วจะหลุดพ้นไหม แล้วถ้าตัวเองมาไม่ได้อ่ะจะหลุดไหม เออบางทีอธิษฐานมากเกินไปนี่มันก็ ทำให้ตัวเองมีเงื่อนไขตัวเองนะไปผูกเดี๋ยวตัวเองก็ไม่รอดนะจากเรื่องที่ผูกนะ ถึงโลกุตระไว้เป็นดีนะจะต่อหน้าใครไม่สำคัญนะ ถึงโลกุตระไว้ใช่ไหมต่อหน้าพระธรรมมันดีที่สุด เดี๋ยวนี้ทั้งสามสิบคนบรรลุตอนอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าผู้มาเจอบัณฑิต